ที่25ของเราออกมาถ่ายท่านองประานที่กันบ้างเป็นนทีหรบว่าปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งวันนี้ออกมาชี้ตรงนี้เป็นเคอ,อร์ทิสออชาเป็นส่วนหนึ่งของเมืองอยู่ใกลๆอยู่วันนี้ก็มีคนชวนมาเก็บแอปเปิ้ลแอปเปิลแบบลูกๆเป็นจริงๆก็วันลวก็เดินเข้าไปเก็บกันอันนี้อันดาบสายของตองที่เกี่ยวกับผลผลิตที่นี่ก็มี องกับ Apple. แอปเปิ้ลนี่เป็นโอยชาชาเป็นตับลยโอ้นี่แอเปิ้สดเป็นถุงๆว่าตงนทนีคด้วกยมเลเครื่องคัวคือซื้อแอปเปแล้ว,ลวลก็ซื้ออุปกรณ์ทำแอปเปิ้ลไปเลยสะดวกสะดวกมีแยมีโอ้โหรังคันมาก มันจะเป็นที่ของที่ระลึกมั <c oughs> ้งป้ายป้ายของฝากก็มีตรงนั้นส่วนของกินน่วนของฝาก,ากปรับออกมาข้างนอกอีกก็จะเป็นชว่ชวงช่วงใกล้ๆไร่ขึ้นมาหน่อยผลผลิตมากมายปกทองปกทอง ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนเสื้อถุงแอปเปิลนะครับก็ถุงหนึ่งถุงสิบเหรียญก็ถุงหนึ่งก็คือเก็บแอปเปิลเท่าไหร่ก็ได้ให้มันเต็มถุงก็คือซื้อถุงแอปเปิลประมาณนั้นแล้วก็ข้างหลังแค่เป็นไร่แอปเปิลมากมายที่ให้เราไปเข้าไปเลอกเก็บกันป้าให้ถ่ายรูเปเล่นด้วย ก็จะมีบอกว่าส่วนไหนเนี้ยเปิ้ลพันไหนบ้างโกลเด้นเดลิเชียสโกรัสกรันนี่สมิธซิงเดดีคโคจิอะไรก็าไปเห็นเหมือนเขาบอกว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่มีโคจิมาให้เจ็บ <c oughs> จะเป็นวันแรกหรือวันแรกหรืออะไรไม่รู้แต่ว่าเขาขึ้นเป็นวันแรกวันนี้พอดีก็เลย <c oughs> เล่นมากันถุงเลือดเปิป้นหนึ่งอันแนะค่ไหนสองอันอีกอะไรทุกอย่างแล้วเยอะแล้วครับแพ็กนี่คืออะไร เทคแปว่าอะไรที่มันดีวัาถุงไหมคบเทคไม่ใช่ใ้ตัวแปะนะัะะะน่นหรอคาปอลเนี่ยนั่นหรอเออเอา,เอา,เอาชูแบบปะภายในนี้ทำกินปอลแล้วทำข้าวเสร็จ ตัอของลีเป็นอะไรไอ้นี่เป็นส่ไแอปปที่มีแหวนนาทอาคืออะไรคืออะไรคืออะไรก็หยิบแอปเปิ้ลเรืองๆต้นเหยียบไปไม่ผสมได้เาอยากไม่กินเลยไป็นูปปั้นนั่นคืออะไรแค่ห้งลาบควรจะเดินเข้าไปข้างในไหมมันเดินอะไรอยู่ภายส่วนมาหาเลขไงหาเลขสวย13เงี้ยเ้าเดินเข้าไปเราจะไม่รู้ไงไม่เป็นไร่ด้านไหนลูกหมดละทำไมมีแต่ต้นล่ะมีแต่ต้นแอปเปิ้ลลูกอยู่ข้างล่างหมดเหรอ น่ามาวสย่นจะเป็นพันที่หมดไปแล้วเ่พอหมดฤาดูไปแล้วเขาพีคไปขายแล้วพี่เด๋อต้อเห็นประกันอันแรกๆนี่แบบว่าเริกเลิกเป็นเจนดหมดเดือนแปดต้องีนอะไรอยู่เป้าหมายของเราคืออะไรไม่ต้องทำที่หรอ ี่ Am อ๋อยู่บนต้นนี่ไหมเปลี่ยวเปลี่ยวเปลี่ยวไม่ไดหลเปลี่ยว <laughs> ตอนนี้เรามาถึงแอปเปิ้ลส่วนที่อยากได้แล้วกันนี่สมิสมุติต้นที่ถูกกว่าคือระบบแหงเข้าแปลกๆอ่ะคือตอนตรงกลางนี้เป็นหนึ่งแล้วก็สองสี่เป็นซ้ายแล้วก็จะกระโดดว้าไปที่ที่สองก็เนี่ยไล่ขึ้นไปได้ถึงสี่สิบก็เห็นเห็ว่าฝั่งนี้มันจะแรงกว่าเยอะก็ต้นไม้จะดูดกกว่านั้นมีใบมีอะไรแล้วถ้เาเป็นแนอปเปิ้ลที่อาจจะแบบว่า น่าจะเป็นพันธุ์ที่ออกไปแล้วแล้วก็หมดช่วงไปแล้วเพรอ,อยู่ดูดูไปบบางอันจะออกตั้งแต่กรกฎาคมแล้วก็หมดสีหาวหมดก็คือก็จะเห็นเป็พอออนพื้นที่ไม่อยู่โดนต้นอันนี้ก็จะมีพอเกาะต้นเนี่ยงมันมีช่วงว่าวงมันก็หล่นตามทางเรื่อยๆอาจจะเป็นของคน,นงที่หยิบแล้วก็โดนจักถุงหรืออะไรกนะ็ไม่รู้นะเป็นอันทักทิ้งมรรากาขนาดนี้ตรงนี้จะเห็นสายแ,งแดงเห็นหรือเปล่าไม่เห็นมั้งเต็มรัวก็จะเป็นส่วนที่น่าจะยังไม่ออกแลก้วเป็นอะไรนะ เพราะว่าอะไรไม่รู้ไม่เคยกินไม่มีใครว่กินได้อะไม่มีใครดูรสชาติเป็นไงก็ไม่รู้ปต่คนที่ไม่อยากเดินกาจะมีรถ The Apple Express ข้งางหน้าจะเป็นรถแท็กซี่ช่วยกันถ่ายครับดูจากไลฟ์รู้สึกว่าก็บางทีก็น่าจะใช้คมอยู่ไนลมากเลอกมากคนแถวนี้ นี้ต้นอะไรกระสอบอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าดีกว่าลังจับลูกไปลองดูแต่ลูกนี้มันดูไม่ค่อยแบกเลยลูนี้ไม่ดูดีเลยไม่การจับไปเดี๋ยวดลวกยังมีลูกแดงมุ้งแท้คือหนึ่งลูกกระถ่ายตินตังถานเลยว่าใครทำอะไรร่วงบ้างไปลองลูกหนึ่งเอาเวลาลองลายอยู่แต่ว่าดูไม่ออกดูไม่ออกลูกไหนลูกนี้ดูดี เกลือเกลือกลือกลเกอาไหต้องสูงขนาดนั้นเลยจำคำนี้ถ้าไม่พูดตีกรจะเงยเดี๋ยวต้องเงยนั่นแหละลุงนั่นแหละไปแล้วเอาไหมในไหนก็ในไหนละใช่ไหมั่นถูกแล้วขับเตือนเพื่อนคนสอนซิไว้ันเกี้ยละ เขาว่าอร่อยแล้วแต่ลูกสูงไปนะเมื่อกี้ก็องอยู่สูงๆเลยช่างกระโ,<ร>โดดทิพตีอร่อยใช่ไหมันต้องโดนลูกเขาโดนแดดเยอะหรือเปล่าหรือไม่เกี่ยวไม่ใช่ว่าลูกสูงรับรับสารอาหารจากต้นจากราก่างมาได้ <S <S ช้ากว่าหรอลูกเลก็กกนะยังอร่อยลูกอยากไปจ้าว่อนนี้แต่มันมีลูกไหนลูกไหนมันไม่ใหญ่ตันเลยนะมันไม่ใหญขึ้นแต่มันสีสวยดีตอบไม่ตั้งโชว์เหรอคะสีสวยเนี้ดันไปอ่ะยังเหลืองเลยครับ มาต่อเสือไม่ดีเหรอเขากินแดงไหเหรออ้าวมันอย่างนี้ไงมัถูกัคู่ตลอดต้องรูปแดงเหรอไม่ต่างเลยเคยรู้ไหมจะถึอไม่ได้มีผู้ชาชิงไงแอปเปิ้ลสูงมากให้เเดินก่อนสูงประมาณสเมตรนิดๆขอบิท่าได้ไหมมันแดง บอไม่มีทางไม่รู้อะไรไม่รู้มาเป็นตรงนี้นกรันี้สมิธตัวนั้นก็เป็นไรเขาโพดเขาให้เก็บไหมเดี๋ยวเข,ขออาขโพดนั่นน้านี้มีได้หรอใน่เดิน,น,น The อะไรพวกนี้ขออนนนเขาโพดเหนได้ไหมมีคนเมสด้วยแต่ว่าพไหนเขาพดไหเยอะเอ จะทำยังไมจะมีปัญหาชนไหมมีหลักฐานเฮ้ยเขาพูดใส่ถุงเนียนไปได้ไหมอาไรหรอไม่งก่นหรอใส่กระเป๋าเลยตอนนี้เราเดินหลงจะพัดผูมาจริงไร่ฟักทองจะเรียกว่าได้หรือยังไม่ถูกคือที่เห็นมันล่องล่องอย่างนี้ก็จริงแล้วไอ้ต้นข้างล่างก็ต้นคือต้นฟักทองเลย แต่ว่าต้นหน้าเขาเก็บไปหมดแล้วถ้าเกิดอยากจะเก็บจริงต้องไปต้นลหลังๆอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของทองท,องที่ทำไมตรงกลางใครกินไปข้างในข้างหน้าจะดูอัเขาวมากนะอยากได้ของอดงองออีจริงๆารข้างๆนนี้อูนอูนอันนี้คือจะเข้ามาเก็บแอปเปิลแต่ว่าเข้าผิดเลนแลมันมีรูปกันอยู่ว่าที่ไหนๆก็จะดูท้องฟ้าประสาย วันนี้มาช่องดีมาได้อากาศก็คือมีลมเย็นตนอนนี้นีมาแดดก,ก็ไม่ร้อนมากมาลงใส่รูปใส่ได้สวยตอนนี้เข้ามาเึืขึ้นเริ่มเป็นสว่วนด้เป็นด้านทองขึ้นเพราะว่าจากรู้เป็นทองประทองร้วนๆเน้นๆข้างหลังนี่คือมันอยู่ใกล้คนก็เลยเก็บไปหมดแล้วม่อยากได้ของดีจริงๆแล้วต้องมาได้ทีมม่นี่ แต่ว่าเดี๋ยวจะเข้ามาเมื่อไหร่มาเจอเจอรู้ไหมว่าพิการพิการอันนี้โอ้โหโอ้โหกินได้กี่มื้อเนี่ยลูกนี้เก็บเก็บที่เดิมเก็บที่เดิมให้คนไปดูสิตรงนี้เหมือนจะออกแนวเป็นที่เล่นสำหรับเด็กเด็กมากมายเป็นของครอบครัวตรงนั้นก็เออไม่รู้เหมกืกัไม่รู้อะไร ก็ส่วนใหญ่เขาเป็นเด็กเนี่ยนะครับเป็นไม้ไม้ไม,ไม,ไม,ไม้ไม้นั้นตรงนี้ก็เป็นบ้านเด็กก็แล้วก็เดิมดวันเแรนเฉยๆไม่ได้มีอะไรมันก็จะมีม้าหมุนม้าหมุนแบบว่าเอาเส้นติกจริงๆที่ชายก็เคยเห็นเมื่อี้มั้งแต่ก็นะฮะม้าหมุนหมุนไปพวกนี้มันคืออะไรเหมือนตรงนี้จะเข้าไปอ๋อ ันนี้ก็จะเป็นของเล่นเป็นเครื่องเป่าลมที่ไทยมันก็ไม่ค่อยเจอเหมือนเพราะว่าที่มเป็นสีลมตรงนั้นเราที่เห็นบ่อยอยังเป็นเครื่องก็คือขนมาแล้วก็เป่าลมแล้วก็เอาไว้ในเด็กเด็กๆกันก็ไม่มีอะไรคุยอย่ายงนอกกข้ามไปได้ส่วนนี้ก็ส่วนของเ,เด็กๆก็มนันจะหมดแล้วตรงข้างหลังก็จะเป็นคอนเมส เมียนก็ตั้งชื่อเป็นเขาของกฎทำแา่ต้นข้าวโพดก็โยมข้าวโพดที่ขถ่ายตอนแรกๆก็มันก็เป็นเหลียญเดียวเห็นต้นต้นขอกมาแล้วก็ไปเดินเข้าไปงงกันทุกเกณฑ์สิ่งทุกเส้นก็ทุกเกณฑหนึ่งอันทุเกณฑละหนึ่งก็ห้าเหรียญเดินเข้าไปอืมก็นะแต่ละคนต้องว่าแต่ว่าถ้าเกิดรู้หลักการเข้าเมียนว่าแตกขาแตกตาอนี่ก็พอถล่มแกกวจะลดลงไป คงจเข้าไปเป็นชั่วโมงแต่ว่าข้อคงไม่เส uh> ียเวลาขนาดนั uh uh ้นเอาเวลาไปที่อื uh ่นดีกว่าโคดโคดมันคือแก่แกร้องเสียงไงไม่รู้นะมันมาเร็วแล้วมันจะกินกล้องไหม่ะตรงนี้มันทางดบบยาวไม่ใช่ทางคนนะเขียนเลยว่าตรงนี้โคดโคดฟาสซิ่ง ทั้งแกะข้ามคือต้องไปแกะเมื่อกี้แหละที่เอามาให้หากินเล่นกันก็ตอนจะกลับเข้าบ้านก็นะี่แหละเดินตามหัวคนเข้ามาจะได้ทางไู้ชมกันไม่รู้เหมือนกันว่าคนต้อนจะต้อนยังไงอาจจะรู้งานเดินเข้าเองก็ได้แต่ว่าคงคงเดินไล่ต้อนตามช่องนี้ก็คงลำบากอยู่ตอนนี้ก็ออกไม่ได้แล้วใช้เรียบร้อยกลับกันมาแล้วก็ได้แอปเปิลกลับบ้านมาจุใจก็มี Apple ตรงนี้ ก็จำพันคือจำไม่ได้เหมือนกันว่าพันไหนหมันจะถ่ายรูปคนหนึ่งเขานั่งจำพันจำอะไรกันมีเขาม,มีแล้วก็มีเนึนงทางคือไม่รู้ว่าเมื่อ,อไหร่จะกินหมดยังไม่เริ่มกินเลยเนี่ยก็มีเพื่อนของเพื่อนแอปเปิ้ลไซเดอร์ก็คือปปน้ำแอปเปิ้ลนี่แหละออกมาเรื่อยๆก็ของเไปจะมีน,นี้อีกอย่างนึงแยมบเบอร์รี่แล้วก็มีขนมแอปเปิ้ล เป็นชิเตอร์ไม่รู้ขนมอะไรเหมือนกันก็าหวานอร่อยทัำใจแอปเปิ้ลแต่ว่ามันจำหมดแล้วก็เลยไม่เอาถ่ายอยู่ก็เท่านี้ครับเก็บแอปเปิ้ลก็สนุกสนานก็ถือว่าได้ออกจากบ้านไปทําอะไรบ้างแล้วก็อย่างไรก็เอามา,าให้รู้ว่าไม่ได้มีดีๆแต่ในห้องนะเรื่องรายงานแอปเปิ้ลเท่านี้ก็กำลังบพบกับบล็อกพิมพ์สองพ่าของเรากันต่อไปครั้งหน้านไปกับโจทย์ในวันพฤหัสก็ของแกมไปสิ้นในวันเสาร์แล้วก็ของเม่นในวันอาทิตย์นะครับ